คืนนี่
ครบอยู่ตัวหนึ่งสองโต
ครบอยู่ตัวหนึ่งสองตัว เจ้าใส่น้ำอยู่ไสไม่เท่า
เออ ฮะ
น้ำเจ้าใส่น้ำอยู่ไส
เล่าเรื่องเทือกะหาบแล้วก็ เบื้องละกลางคู
อ้าว
เออใช่ ไปเอา เออคันบ่เจ็บแอวแล้วก็หาบ เออ
เจ้ามาเข้าเจ้าก็เอาน้ำหันบ่ เฮ้ยนี่ นะครูเอา อันนี้ว่าครูเจ้าไปหิวนะ
เออเรื่องเทือกะอันนี้
โอ้
เออ
เดี๋ยวเขาจะให้ลูกเขาไปหิวมาไว้ให้เจ้า
อืม
แล้วเขาจะให้ลูกเขาหาบมาให้เจ้าต้องได้ไหมเท่า อันนี้ยาเขาสิมาฉีดให้ให้เจ้า อันนี้ขนมนี่ไว้ให้เจ้ากิน
เออ
นี่
เออเออเออ
อันนี้ปิ้งปลา
แค่
อ่าพอแล้วลูกพอแล้วอ่าฉีดใช่หรือว่าพื้นขี้ดินนะ
พวกแค่ใครนี่เหรอ เออที่เจอโอ้ยจ้า
อ่า อ่าพ่อพ่อวันนี้ฉีดใช่
เว้ยเออมันแตก
อ่า
พ่อพ่อหาบหนึ่ง
พี่ละมาหิวตั้งไว้ทิศเองพี่ให้แล้วพี่พี่มาพี่
พ่อหาบหนึ่งพ่อพ่อลูก
กราบสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันกับซ่องสบุญมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพ้อกันมื้อนี้ทั้งสบุญกะเวะมาหาทางแม่ตู้ ถ้าว่าสบุญเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สบุญเวะเข้ามาอีก อ่า ซื้อขนมมาฝากเราแน่พี่น้องเอ้ยขนมเอสเซ่เนาะให้ผู้เฒ่ากินเราบ่มีแข้วแล้วก็ซื้อยาเนี่ยซื้อยามาฉีด ให้พี่น้องให้หลายหลายบอนนอนโอ้เป็นแต่ลิตนเลยพี่น้องนอนกลางคืนกะ อ่าให้ครบเราอะ อ่าให้ครบ ก็ซื้อปิ้งปลานี่ให้เราพี่น้องไอ้ผมมากับทางลูกชาย อ่าสบายดี
โดยสบายดี
ลงไปเบิ่งดูไปเอาปิ้งปลาดูดูกะเกียมเอายาลงไปฉีดให้ทางแม่ตู้แล้ว
โดย
อ่ะพี่น้องเอ้ยมาฮอดจอดถึงเนาะก่อนอื่นสบุญกา อ่า ต้องก่อนสีเขาลงไปเนาะมื้อนี้สบุญกาเงินผู้ใหญ่ที่เหลือซื้อข้าวสารมาให้มื้อนั่นแหละซื้อข้าวสาร อ่าสบุญซื้อมาให้มื้อนั้นมันเงินทางผู้ใหญ่เพิ่นยังเหลืออยู่ อ่าสี่แสน ทางสบุญก็ซื้อเอาขนมเน่ ซื้อ ซื้อยาสีดยุงเน่หรือว่ายาสีดให้พี่น้องเอ้ย มาให้แม่ตู้กับปิ้งปลาเนี่ยมื้อนี้ก็ซื้อไปเบิด ห้าสิบก็เบิดซื้อไปเบิดแสนห้ามันยังเหลืออยู่สองแสนห้าแต่เงินทางผู้ใหญ่ใจะดีเนาะที่ว่าเพิ่นฝากมาไว้ให้สบุญมา ช่วยทางแม่ตู้นี่แหละยังเหลืออยู่สองแสนห้าบัดนี้มื้อนี้ซื้อไปเบิดแสนห้าพี่น้องเอ้ยอ่ะก่อนอื่นเนาะทางศูนย์กา ขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจเนาะทาง อาจารย์คำมณีแล้วก็ทางไอ้ทองจันทร์แล้วก็ไอ้ทวีสุข เนาะถ้าสบุญว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้ฝากตรงมาให้สบุญเพิ่นฝากต่อมากับอีกผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนาะขอบคุณขอบคุณในไลน์ที่ไว้วางใจว่าเดี๋ยวลงไปหาทางแม่ตู้ เราอยู่เฮือนบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้สบุญเด้อ เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณขอบคุณในไลน์ที่เข้ามาเบิ่งมาชม อ่าขอบคุณขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยเข้ามาให้กำลังใจสบุญเสมอมาเด้อให้อยู่ดีมีแห้งบุญค้ำนำสู่เบิดสุขุสุคน ตอนนี้ก็หัวลมหัวหนาวออกแล้วพี่น้องเอ้ยลงหาแม่ตู้กัน เข้าไปเฮือนแม่ตู้ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เราเฮ็ดหยังอีกเด้อันนี้อยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่บ่แม่ตู้ เฮ็ดหยัง โดยเฮ็ดหยังแม่ตู้ เฮ็ดกินหยัง สบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ โดยแม่ตู้เฮ็ดหยังอันนั้น
เออ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังว่าสิเฮ็ดกิน
ว่าเฮ็ดกินได้หยังเฮ็ดกินนั่น
ไว้ อันกบแห้ง
หื กบแห้งมาแต่ไส
ไม่
ไผเอามาให้
เขาให้เขาให้เขาให้
ใส่กบแห้งนั่น กบแห้ง
เออก็แห้ง
แม่นหยังนะมือเจ้านั่น
เออ
เช้าแล้วบ่มือนั่น
เออจะเศร้าเลยเด้อลูกเว้ย
จื้อเฮาอยู่บ่
จื้ออยู่
เฮามามื้อซืนนั่น โอ้ยยังจื้อแม่นหยังถงยางหยังอันนั้น
จ้า
ฮะ
ก็มา
คำมากอู้กินบ่เบิดห่อไว้อีก บ่มีให้บ่บ่อนนี่นะ
บ่มีดอกนี่ค่ะ
โอ้ใช้เฮ็ดกินแล้วแหละ
พูดให้
เฮ็ดกินแล้วแหละ
เออ
แล้วแล้วบ่เฮ็ดกับข้าวนั่นแล้วแล้วบ่ปิ้งกบนั่น
เออเจ้าแล้วมันแห้ง
กินแล้วข้าวนะกินแล้ว
บ่กินกินแล้วกินแล้ว
กินกับหยัง
อ่ากินกับหมกแตง
หมักแตงชุกบ่
หมกแตงดิบนี่แหละเขาปลูกหรือ้เขาเอาให้
โอ เขาเอาให้บ่
เออบ่ชื่นหั่นนี่ก็
โอ้โอ้
เทื่อละน้อย
กินเทื่อละน้อยเฮ็ดได้ได้กินน่ะนะตำบ่
อ่าตำมาแล้วบ่มีแขว้
โอ บ่มีแขวตำเอา
อืม เออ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 
เจ้านอนนี่บ่คืนนอนนี่คู่คืนบ่
อันนี้แหละอยู่ไหนหั่นแหละ
ครบอยู่บ่ให้คืนนี่
ครบอยู่ตัวหนึ่งสองโต
ครบอยู่ตัวหนึ่งสองตัว
เออ
เจ้าใส่น้ำอยู่ไสไม่เท่า
ฮะ
น้ำเจ้าใส่น้ำอยู่ไส
น้ำมันน้ำอยู่พุ่นนั่นแหละ
แม่น น้ำนองนะ
น้ำนองหั่นแหละ
ไผ ไผตักมาให้เจ้า
เราก็หิวเอา
โอ้ หิวเอา
หิวเอา หิวเอาหลังเทือกะหาบแล้วก็
อ้า
เบื้องละกลางคู
ว
เออใส่ ไป
ไปหิวอยู่นองกันน้ำทางที่นี่
นี่แหละหนทางหาเดียว
โอ้ ยกระบะเด้บางนี้หำ
เออเรื่องเถือกก็หิวเอาเรื่องเถือกก็บ่ได้หิวแล้วก็หาบเอา
อื ม
เออคันบ่เจ็บแอวแล้วก็หาบ เออ
เจ้ามาเข้าเจ้าก็เอาน้ำหันบ่
ฮะ
เจ้ามาเข้าเจ้าก็ตักเอาน้ำนองหันบ่
ตักมาหันแล้ว
โอ้ยน้องเฒ่าเอ้ย
ตักหันแล้วแล้วก็
ใช้ ใช้เข่าซานนะไผเอาเข่าไว้ในให้นั่น
กระเจ้าเพิ่งเขา
โอ้เขาเอาเข่าไว้ในให้แล้วบ่
ลูกหลานไหนเจ้าเหรอเจ้า
อื มอืม
เออ เออ
โอ้กระบะกระเพาะเราพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ในแล้วเพราะว่า
เอาเอา ใช้ใช้น้ำในไม่เท้าเบิ่ง ไปเบิ่งน้ำแล้วกัน
จะ
อันนี้บ่ หมูมีหยัง
ดีแล้วนะ นี่แรกในห้านี่นั่นแหละ
ฮะ
นี่เลย
ใช้จะตักไม่ใช่ใช้น้ำนะ อันนี้ หวานนะ
ไม่หมอก็ได้
เจ้าหิวมาใช่นี่ว่าไม่เท่า โอ้เราหิวมาใช่นี่ นะครูเรา อันนี้ว่าครูเจ้าไปหิวนะ
เออเรื่องเดือดไหนนี่
โอ้
เออ
หน่วยเดียวนี่ครูนะ
อ๋อสอง
อื
เอออยู่ใน
มกระบะกระบอก
ย่านคนเอา
มีสำนั่นว่าน้ำใส่เจ้านะ
ฮะ
มีสำนั่นแน่น้ำนะ
สำนักแล้วบ่ทันได้จัก
โอ้ย เดี๋ยวเขาจะให้ลูกเขาไปหิวมาไว้ให้เจ้า อืม
โอ้หิวกะยา
เดี๋ยวจะให้หิวให้ตัวนี้ว่าครูนั่น
โอ้ย
ไปไปไปยังมาเบิ่งกระบะเด้พี่น้องเลย
เออ นี่อยู่แล้ วคู่หัน
ใช้ครูนะ
เขาเอามาให้ลูก
อื ม ตกได้ไหมเท้าไว้แท้นี่ ขึ้นไว้แท้
อืม
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเลยขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้อง
นะ เราอยู่ใน
ใช้
เออ
เขาชื่อยามาฉีดยุมุด
จ้า
ฉีดให้หวานเด้เฮ้ย นะนะเบิ่งนี่พอนอนได้ได้รับปูชื่อไอ้นะ หวานโอ้นี่ได้น้ำกินเรามี
มีอยู่
อื
โอ้ย
มโอ้หันเด้ครูเรา
เออ เออ
เออ เอาเอาลงมาเอาใจลูกเขาไปตักมาให้เจ้า นะ อืมเขาชื่อมาให้เรา
นี่
หวานบ่มีหัวน้ำใส่
เขามาให้
อืมอืม
เออ
ให้เอามาให้จื้ออยู่บ่ครูเอามาให้นี่
เอ่ออัน
ชื่อชื่อเพิ่นอยู่บ่
สาว เออสมุน
สาวบุญโอ
สมุน้
อันนี้ก็สาวบุญคือกันเด้อ อันนี้สาวบุญมานี่
จ้า เออจะบุญ จะบุญสบาย
หวาน โอ
เออ้
โดยโดย
เออ
พี่น้อง
เออ
ใช้เจ้าเฮ็ดกินอยู่ตารางว่าไม่เท่า เฮ็ดกินอยู่ตารางพุ่นบ่
เฮ็ดกินอยู่ตารางหั่นแหละ
โอ้
บ่เฮ็ดกินอยู่ไส อะไรกะ
ยเบิ่งแน่ อุ้ยไปแต่ย่านเราโลมเด้ ไม่เท่าไม่เท่ามามาลงกัน อืมๆแล้วเอาใส่ลูกเขาหาบมาให้เจ้าตกได้ไม่เท่า
หาบบ่
และฮะ
ยานะลูกนะ
ฮะ
มานั่นแล้วแม่จะ
ตกได้ไม่ตู้ตกตก
อันนั้นเอา เออเออ
เขาฉีดเอายามาฉีดให้หมดฉีดให้ให้ให้ไม่ให้มันตาย
แต่
ฮะ
เออ
แต่หักไม่เท่าเอ้ย เวลาฉีดแล้วเราไม่เท่าอย่าเผาขึ้นไปใกล้เด้อฉีดให้ฉีดเอายามาฉีดใส่พื้นตารางเจ้านี่ ไม่ให้มันใกล้เจ้า
เออ
ไปไปเอายาไปละเอายามากับปิ้งนะกับขนมเด้อเดี๋ยวเอาขนมมาให้ไม่เท่าไว้กิน ขนมอ่อนๆเบิดแล้วบ่กินเอามือนะ
เออ ฮะ
ขนมเฮาให้เจ้ามื้อนั้นเบิดแล้วบ่
นั่งโอ้ยนั่ง้
โอ เออเออเอามาให้อีกมื้อนี้
นั่ง จ้า
เออเราจื้อได้น้องเอ้ยมามื้อนะ
นั่งอยู่ เออ
เออเจ้าก็จื้อเฮาเนาะมาเทื่อเดียวเทื่อที่สองนี่
ที่สองนี้
โดย
จ้า
อืมอืมอืม ไปไปนั่งเจ้าเมื่อยนะเมื่อยขะน้อง
เออ
นั่งก่อนไม่เท่าเอ้ย ไปสิเด้บัดนี้ผู้ อุ้ยย่างไวช่ำผู้ อืมผู้ไหนไปหาตั้งอีก หวานผู้น่ะ ไม่เท้า
โอ้ยแล้ว
โอ้ยผู้น่ะหันช่ำ
เออเออยังอยู่ลูกเอ้ย
อืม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 
เป็นหยังดอก อืม
ผู้หาแนวนั่งให้เอ้า อืม นั่งลงเจ้านะไม่เท้า อันนี้ยาฮะสิมาฉีดให้ให้เจ้า อันนี้ขนมนี่ไว้ให้เจ้ากิน
จ้า
นี่
จ้าจ้าจ้า
อันนี้ปิ้งปลา
จ้า
บ่ต้องปิ้งกบแห้งนะ
เอ
หากเขาย่านแต่ก้างและปลามาให้เจ้ากินเจ้าเชนหุ่งบ่ก้างนี่
อ เออ เห็นอยู่ลูกเอ้ยเห็นอ้ยู่
โอ ปิ้งปลาเด้อไม่เท่าเด้อ
ปาบอย่าง
จักปิ้งปลาปลาหยังเขาก็บ่จักปลาขาวแล้วมันขาว นี่เด้
โอ้
นี่
บ่กล้างหรอกลูกเอ้ย
นี่เบิ่งเด้อไม่เท่าเฮาก็ซื้อเอา
เออเออ จ้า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 
เฮาซื้อมานี่
เออ
ซื้อมาให้เจ้ากินเจ้าว่าจะกิน
เออ เออกิน
กินปิ้งปลามีแต่ขี้พุ่น
เออ
ลมแห้งขี้พุ่นไม่เท่าเอ้ย
เออจ้า
นี่เจ้าอุ่นเอา
เออจ้าจ้าคมมุกขอบใจลูกเอ้ยไม่ได้
โดย ปิ้งปลาน้องชื่อปิ้งปลาชงปิ้งมาให้เรา
เออ เออ
และเจ้าอุ่นเอาเด้อไม่ตู้เด้อ
จ้า
เอา
ให้อยู่ดีมีแห้งลูกเอ้ยจ้าหัวหาย
โดยสาธุ เอาอีตนเจ้าเลยชื่อเวมาให้เจ้า
จ้า เออ ให้ดีดีแห้งเอ้ยเออให้คนนะ
โดยสาธุ โดยโดยเบิ่งเบิ่ง้นั่งเฮียงไม่เท่าก่อน
ให <coughs> ให้ เออเออให้กว้างให้ขวางไปเมื่อหน้าเว้ยให้อยู่ดีดีฮาเออ
โดยสาธุ
ให้มีผู้รักแฟนมาให้ผู้ใดได้มาปันลูกโอ้ยให้กว้างให้ขวางเป็นเรื่องเป็นชาติเออเลี้ยงลูกยิงให้เต็มพระง่ายเลี้ยงลูกชายให้เต็มพระเข่าเออเลี้ยงคุณหน่อยให้เท่าเลี้ยงคุณเจ้าให้ยืนให้ลูกแขกปันขากาปันตะเวนจ้า
โดยสา
เถอะ
ธุสมพรปากเด้อแม่เด้อ
เออกวางขวาง จ้า
อ่ะอ่ะอ่ะเฮาให้เจ้านี่ไว้กินปิ้งชุกแล้วแต่หักให้เจ้าอุ่นให้มันฮ้อนบ่เจ้าสิกิน
เออ เออเจ้
เออนี่ก็ไว้ให้เจ้ากิน
เออจ้า
อืมจะได้มีแฮง
จ้า กินอีกแล้วเมื่อเช้านี้หันกะ
อืม
ชามก้อน
อืม กินชามก้อน
<laughs> กิน หมด หมด
อืมอืมกิน
เออ
อืมขนมอ่อน
ค่าแรงนี่กะ
เขียวก็บ่ยังจักเล่มเนาะ
เออชามก้อน เออให้มีแห้งโอ้ย
นี่เช้าสิให้แม่เฒ่าเอ้ยเฮาสิให้บักหลานนี่ฉีดยาใส่คอกไก่เจ้า
เออจ้าจ้าจ้า
เด้อ เพราะว่าหมดแมง
จ้า
อืม
จ้าฉีดโลดฉีดอยู่ใจฉีดอยู่ตารางนี้บ่
อืม แม่นฉีดตารางฉีดพื้นบ่อนนอนเจ้าให้มันอยู่บ่อนนอนเจ้านี่สิฉีดใส่พื้นเฮือนนี่
ว้า บ่นอนบ่นอนหันมันหกแท้
บ่ บ่ฉีดทั้งพื้นมันแม่เฒ่าฉีดทั้งพื้นมัน
เออ จ้า จ้าจ้าจ้าก็เรียกว่าซื้ออยู่ในฝุ่นบ่ไร
บ่
โอ้
บ่นอนหกติ
หก
<laughs> บ่นอนหก
เออ
ฉีดใส่ทั้งพื้นมันแม่เฒ่าฉีดใส่ทั้งพื้น
เออเออ
เฮายันให้ครบเจ้า
จ้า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 
อะล่ะ เดี๋ยวแกะดูแกะไปฉีดให้แม่เฒ่า
ฉีดมึงดูลูกเว้ย
อืมฉีดให้เราอืม
โอ้ยจะทุได้ลูกเว้ยเออ
ให้มันหลายเฮาว่าอีตนเจ้า
เออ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 
อืม ปิดปากนี่เด้อล่ะหาอันปิดปากให้แม่เฒ่านึกว่ายันเราหมิ่น
เออฉีดอยู่นี่ เออฉีดอยู่ในรวม
ตกได้โอ้ขึ้นเทิงอีกได้รอบชองเลยได้นี่
พกอะไรเข้าอีกจังอีกจนน้ำอีก
อืม เออ
เออน้ำเพิ่นมาให้ลูกเอ้ย้บ่ประมาทเพิ่นสิว่า
โอ บ่มีประตูซ้ำนี่นะพี่น้อง
เออ
กระบะกระเบาะเราน่ะโอ้ย
โอ้ประมาทไปได้กินได้
มันช่องสิปีนแท้ไหมเท้า
น้ำเพิ่น
ลมพัดมันบ่ปีนบ่คือบ่ไหวตัวนั้น
ฮะ
เฮาย่านลมพัดเฮาย่านมันปีนลง เจ้าคือบ่
เอาเอาไว้อยู่พูด
บ่ไว้ตัวนั้นไว้ตัวตัวนี้เฮาย่านลมพัดเฮาย่านมันปีน
ตัวไหนตัวนี้ฮะ
บ่ปิ้งปลาเอาไว้ตัวนั้น
เอาไว้อยู่พูด
แม่นเฮาย่านมันปีนนี่
บ่บ่บ่พัด
พัดน่ะยับไปบังนี่ยับไปบังนี่เออ แม่นบังไว้เพราะว่าลม
ทั่วลูกเว้ย
วาน
เออ
หวานนั่นน่ะ
ฉีดได้ปะ
เออฉีดแล้วลูก
ทั่วแห้งเขาไว้ปลูก
ปิดดังไหมเท่า เฮาย่านเจ้ามินยาให้เจ้าปิดคือเฮานี่ ผู้ห้ำฉีดจะรถผู้ข้อไกลแล้วฉีดไกลๆไม่จะฉีดจ้อเออใช่แหละ มันลมพัดนะผู้ เอาไม่เท่า ลงมา เฮาให้เจ้าใช้เฮาย่านเจ้ามินยา เบิ้งใช่เป็นบ่ ปงก้อนน้ำมือเจ้าน่ะนี่ใช่คือเฮานี่ เออนี่ก็ใช่หูนี่ แวนเอาจิปิดตา
โอ้โห
เออจังซี่แหละเบิ่งเบิ่งขอขอโทษเด้อ
อืมอืมอืม
มันจังบ่มินนะไปเฒ่าเด้อเอา
จ้าจ้า
พ่อให้เราอัดยันละมินยา
อันนี้คุกบุกทั่วอันนี้
โอ้มักทั่ว
ทั่วแห้ง ไว้ปลูกขั้นบ่
โดย
เออบ่เสียชีวิต ว่าชีเลยลูกเอ้ย
โดย โดยโดย
เออ
นะไม่เฒ่ากระปะกระเบาะลาพี่น้อง
เออ
ผู้ห้ำ ฉีดบ่เด้ออืมฉีดแม่นแม่นฉีด
โอ้ยแตนแตน
ฮะ
แตน
เอ้าอยู่ใช้นะ
อยู่พื้น
โอ้เอานี่ให้เราเด้อ
โอ้ย
ที่ไปข้อไก่คือมาให้แล้ว
ว้า มีห้างแตนพ่อไม่เท่า ห้างแตนอยู่ห้วนน่ะเกือบมันตอดเจ้า
จ้า
ผู้ห้ำ
เออก็นอนหันแล้ว
เฮ้ย ฉีดใช้พื้นขี้ดินนี่
เออเออ
ฉีด ฉีดไกลๆเออฉีดใช้กกเช้ามันไต
จะ
ลม
ขึ้น
มันแห้งมันพัดไปฉีดไกลบ่ได้
อยู่เพื่อนหันหมูได้หมูหกสิบแปะ
อืม อืม ผู้ข้อไก่แล้วผู้เออ
ยัดมันชื่อเข่า
บักหลาฉีดยาให้เนาะอีตนไม่เท่า
พัน อืมอืมอืม
เออจังสั้นแหละ
เออ เออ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 ฉันแน่ลูกเอ้ย
<laughs> หวาน
ตา ทุกลูกเอ้ย
โดย
แม่แค่ขอ
ฉีดใช้ได้ข้อไก่นะ
เออ เออ
อืม
ได้ลูกได้เมียให้มันทุกคน
อืม
พอ
ยังบ่ได้เมียดอก
เอ้ย
อืม
จังว่าขั้นเมื่อหนาเมื่อรุ่นหันกับขั้นบ่เอาลูกเอาเมียก็ให้เป็นเลือดเป็นชาติเออให้อยู่ดีมีแห้งเอ
อืม โดย
อ คงจะลุกลุกจะตรงไอ้นะฮะให้อยู่ดีมีแห้งทีนี้ต่อไป
โดยกระบะกระเบาะพี่น้อง
เทศมาพานม่านมาใกล้แก
โดย
ให้สนุกสุขะชุดไปสบายเมื่อหน้า
โดยสาธุ
จะว่าลูกเอ้ยลูกหลานให้ได้ไร
โดย
เออแม่กะ
โดย
นั่นแล้วจะว่า
อืม เจ้ากะโอ้ยหิวน้ำลูกหลานอยู่ใกล้กะหาเขาหิวให้บ่ได้บ่
ฮะ
ลูกหลานน้ำบ่ใกล้เขามาหิวให้บ่ได้บ่น้ำนะเจ้าไปหิวเองทุกมื้อบ่
บ่ได้อยู่เองนี่แล้ว
เจ้าหิวเองทุกมื้อบ่แม่เฒ่า
มันไกล อืมอยู่เองนี่นะ
อืม
อยู่ไหนฉัน
อืม
เออเขาปฏิว่าให้เออ
เบิ่งเฮาสิขอดให้ ให้เราใส่พี่น้องยันเรา
เออ
ยันเจ้ามินยา
แล้วเจ็ดหน่วย ขั้นไข่มือนี่แหนแปด
อืม อืม
อืม
เจ้าก็จะเลี้ยงไก่
บ่เรื่องเลยจะได้ลูกเอ้ย
แล้วก็ขายบ่
เออ
เลี้ยงขายบ่
เอาไว้ขาย
โอ
มัน้มันใหญ่เลยก็ไว้ขาย
อืม
เออเรื่องเชื่อว่า
อืม
ไม่ยังบ่รู้
หังแตนนี่มันอยู่ในเกือบมันตอดเจ้านี่ หังแตน
ปักแตนโอ
อยู่
้
พื้นเฮือนเจ้าหัน
โอ้โอ้โอ้
หลานชายดึงออกแล้วเอ้า
โอ้โอ้โอ้
ย่านแตนตอดเจ้ามันเห็นมันเอาออกให้
จ้าจ้า
ฉันน่ะพอแห้งมันสิตอดเจ้า
เออจ้าจ้า
อื
คุณและทางคุณเออ
ม อืมอืม
ทั่วหมดด้วย
อืมผูละฉีดใช่บ่
เออ เออ
ชาใจอยากฉีดใช่บนนอนเจ้าผู้แล้ว
มันนอนหันบ่ได้ก็สิบ่บ่ได้มันพวกเล็กยังถือข้าวกินหรือว่า
<laughs>
เออเออ
ฉีดทั้งพื้นเฮือนไม่ตู้
เออเออวันนั้นนะ
อืมฉีด
แม่สิกวดลงเห็นน่ะ
อืม ปัดลงบาดนี้
ปัดลงกวดลง
กะ คันว่ามีคนมาก็ได้สองสามมื้อนะเขาฉีดให้อีกคันเฮาบ่ได้มาก็ได้ ให้ลูกหลานฉีดให้เขาเป็นอยู่ดอก
เออ เออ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 
อืมอืมอืม
ว้าว
เพิ่น
ยันถือเข้าบ่แม่นหยังดอกเข้ากินแล้วแพ้
ยังหลายอยู่บ่ฮัม อ่าพอแล้วลูกพอแล้วอ่าฉีดใช่หรือว่าพื้นขี้ดินนะ
พวกแพ้ใครหัว เออที่เจอโอ้ยจ้า
อ่า อ่าพ่อพ่อวันนี้ฉีดใช่
ลูกเอ้ย
พื้นต
เราบ่ได้อยู่บ่ได้นอนเมื่อคืนนี้หันปัดกวดมื้อเช้านี่ก็
เออ
จูดหมด
อืม
เออขี้เหงื่อขี้หยัก เออ ฮุบไปเฉย มื้อชื่นหันกันนี่เออกวดแล้วก็
อืมอืม อืม
ว้าวโธ่
เอามาพี่ลูกมา
ไป
อัน
เออชุดนะผานะพี่ฮะ
เจ้าเจ้ามีไม้คานอยู่บ่
มีอยู่ลูกเอ้ย
โอ้เดี๋ยวน้อย ไปพอแล้วลูก
บ่ตักกระยานั่นนะฮะ
ตั้ง ฮะ
เออ
หาอยากให้เจ้าอาบน้ำนะเจ้าอาบอยู่ไส
เออ
เวลาเจ้าอาบเจ้าอาบอยู่ไสไม่เท่า
ฮะ
อาบน้ำนะอาบอยู่ไส
อาบอยู่ไหนก็ อาบอยู่พุ่นแหละ
อาบอยู่นองพู
อาบอยู่น้องขันอาบก็ได้
เจ้าบ่ยันตกบ่
เออ
ไปห้ามน่ะไปหิวมาให้ไม่เท่าเนี่ยไป
เออตักกินตักหันแล้ว
เอาไปตั้งไว้ผูไปตั้งทางเฮือน
เออยังอยู่เรา
ไปไปหิวมาให้เราแนะนำน้องค่ะ
เออเออเออ
อยู่ได้ไม่คานแล้วนะ
เออ
จะไปหิวนะ
นี่ได้ไหมคะเด้อ
เอาไหมล่ะ ไม่คาน ล่างในเด้อคู่นะหิวมาไว้ให้เรา เอานั่งอยู่นะไม่เท่าเพิ่นสิหิวเอา
ว้ายหิวอะไรแล้ว
<laughs> โอ้เราเล่นไปเอาไม่คานพี่น้องไง
ไม่ว่าบ่บ่
ไปแล้วไปแล้วผู้
เอากะยา ลูกโอ้ย
ไปแล้วแล้วสิหิวมาไม่เท่า
เออ อืมอืม
อืมเอามาไว้ให้เจ้าใส่
อืมอืม
อืมอีตนพี่น้องก็ว่าพวก
เอ่อมันบ่มีนั่นหันองค์
อืมอืมอืม
เอ่อก็ยังบ่ทันมัดเมียนยังบ่ได้พัด
อืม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 
จ้ะว่า เออพอแล้วลูกเอ้ยหาบหนึ่งแล้วก็พอแล้ว
อืมมาตั้งไว้ให้เจ้าอาบนี่แหละนี่
เอ้ย เออเออ
หมักทั่วมาแต่ใช้ไอ้นี่นะ
พ่อพ่อพ่อลูกเอ้ย
อื
มักทัวมานี่ล่ะ
ม อืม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 
เออ
เอาน้ำหนีบ่
แม่กินบ่ได้
อ่า
เออแล้วก็ปลูกไว้สิชื่อ
อืมมีอยู่บ่คน
กินบ่ได้แล้วมันแห้งแล้วก็แม่ก็เป็ด
มีบ่คนมาเอาไปกิน มีอยู่บ่คนมาเอาไปกินนะ
ฮะ
มีบ่ลูกหลานมาขอไปกิน เวลามันเป็นหมากนั่นกระบะเราพี่น้องเอ้ยเราก็เว้าบ่ได้ยินหูดับหูแว่โอ
อืม มันบ่ห้ลายเครือเดียวลูกเอ้ย
ย โดยโดย
เออ
อืม
แล้วก็จ้าถูก
<laughs>
ลูกเอ้ย
นี่กระบะกระเบาะพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิเฒ่าคือเรานี่แหละอืมเฮาก็สิเฒ่า
เนี่ยเอาไว้ปลูก แล้วก็
คือกันกับเรา
เข้าไปก็ช่อง
อืม
เออ
ช่องหา
บ่ช่องก็สิเฮ็ดจั่งใดบ่เห็นหุ่ง
อืมอืม
อืม
ย่านแต่เจ้าตกน้ำแล้วเฮาน่ะ เวลาไปอาบน้ำไปผู้เดียวบ่ไปอาบ้น้ำน่ะ
<laughs> ก็ตกแล ว เออสิหิวไว้นี่แหละคันหิวก็ได้
อืมให้เรามาตั้งไว้นี่แหละ
นั่นหันยายจ้าอืมเออไว้นี่แหละลูกน้องแม่ฮุบ
อืม อืม จูดระวังนะยันไฟไหม้ตูมเฮือนน้อยเจ้า
เป็นว่า เออก็ฮักษาหันเดียว
ย่านแล้วแฮงบ่มีน้ำซ้ำ
อืม ฮักษากวดนี่นี่กวดกวดแล้วก็ฮักษามันก็ไม่
อืมอืม
เทื่อละน้อยอืมแล้วก็เออ
เจ้าเอาหยังเกลือไก่เอาห้ำบ่
เออ
อืม
ไล่ก็ไปเลยฉันแหละลูกเอ้ย
โอ้มาได้ได้หลานชายโอ้
เออ
โอ้เอาหิวมาเลยโอ้หิวน้ำให้แม่เฒ่าโอ้
โอ้ ลูกเอ้ย
โอ้
สาธุเด้อลูกเอ้ยเออเออเออนี่เอาไว้นี่แหละลูกเอ้ยเออมันแตกพ่อพ่อหาบหนึ่ง
<laughs> เออ พี่ละมาหิวตั้งไว้ทิศเองพี่ให้เราพี่พี่มาพี่
พ่อหาบหนึ่งพ่อพ่อลูกเอ้ย
โอ้โห
เออไว้นี่แหละ
เราบ่อยากให้
เออแม่กี่ใช่อยู่หรอก
อ่า โอ
พ่อ้
นี่
จ้า
โอ
ถูกลูก้เอ้ย
ยหิวมาให้เจ้าแม่เฒ่าเอ้ยอีตนเจ้า
เออ จ้าจ้าจ้า
อ่า อ่าซาจังใดก็เดี๋ยวเฮาสิขอโตวเมื่อก่อนไปเวียกก่อนเด้อแม่เฒ่าเด้อ
อืม ฮะ
เฮาไปก่อนเด้อเฮาไปเวียกก่อนเด้อ
จ้า
มื้อหน้า
ไปพุ่นบ่ ให้พุ่น
อืมมื้อหน้ามีโอกาสเฮาสิแวะมาใหม่เด้อ
จ้า
อ่ามื้อนี้ไปก่อน ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เฒ่าเด้อ
จ้า เออจ้าถูก
โดยอาสบายด
เออลูกกาจุดีมีแห้งลูกหลาน
ี โดยโดย
ให้อยู่ดีมีแห้งคือกัน
โดยโดย
ให้ แม่กาจุดีมีแห้งเสมอดามดังกันจะว่าจ้า
โดยโดยสาธุเด้อแม่เฒ่าเด้อ ไปเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
จ้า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 
โดยโดย โดย โอเค พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
เออ
แวะหาทางแม่ตู้
มาที่ไม่เท่านี่จ้ะ
<laughs> โดย
ตักน้ำด้วย
โดย โดย
เออ
โดยอาฉีดหืดฉีดยาให้ทางแม่ตู้พี่น้องเอ้ยเนาะอาจารย์ในสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพระจากไปก่อนพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าผู้แลขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เขาเบิ่งเขาส้มไปแล้วพี่น้องสำบายดี